badminton Japan Masters สองพันยี่สิบห้า กำลังจะเริ่มวันอังคารหน้า สายการแข่งขันออกแล้วมาดูว่านักกีฬาไทยจะเจอใครบ้าง เดี๋ยวเล่าให้ฟังครับ badminton Japan Masters นะครับเป็น badminton World Tour ระดับซูเปอร์ห้าร้อยนะครับก็เป็นรายการใหญ่นะครับเนื่องจากรายการใหญ่สุดก็จะเป็น หนึ่งพัน รองมาจากห้าสิบแล้วก็อันนี้ห้าร้อยแล้วก็สามร้อยซึ่งรายการ Japan Masters นะครับปีนี้เป็นสองรายการสุดท้ายนะครับที่จะตัดสินได้ว่าใครจะได้ไป World Tour Final นะครับและจบอาทิตย์หน้านะครับก็เป็น Japan Masters นะครับรายการสุดท้ายจริงๆก็จะเป็นรายการ Australia Open นะครับ Super ห้าร้อยเช่นเดียวกัน จุดที่น่าติดตามในรายการ Japan Masters นะครับก็คือแน่นอนแหละว่า World Tour Final สุดท้ายแล้วใครจะได้ไป ที่นักกีฬาไทยกำลังมีลุ้นอยู่นะครับว่าจะได้ไปนั่นก็คือน้องเมย์รัชนกอินทนนท์นะครับในประเภทหญิงเดี่ยว ตอนนี้น้องเมย์นะครับคะแนนอยู่อันดับที่แปดที่จะได้ไปพอดีคือตั๋วใบสุดท้าย โดยมีคนที่กำลังพยายามแย่งตั๋วอยู่นั่นก็คือมิเชลลีจากประเทศแคนาดากับชูปินเชียนจากประเทศไต้หวันนะครับที่พยายามไล่คะแนนอยู่ แต่ว่าดูจากความใกล้เคียงก็น่าจะเป็นมิเชลลีนะครับที่คะแนนใกล้เคียงน้องเมย์ดังนั้นก็ต้องมาดูว่าสายการแข่งขันน้องเมย์เป็นยังไง แล้วก็สายการแข่งขันมิเชลลีเป็นยังไง ส่วนอีกประเภทหนึ่งคือประเภทคู่ผสมคู่ผสมนะครับนักกีฬาไทยได้ไปหนึ่งคู่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คือบาสกับฟิล์มไปในฐานะอ่า World Tour Ranking อันดับหนึ่งด้วยนะครับคือไปในฐานะที่หนึ่งนั่นเอง ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับตอนนี้ไตเติ้ลกับเจนนะครับคะแนน World Tour อยู่อันดับที่เก้าคือเขาเอาแค่แปดอันดับนะครับตอนนี้ไตเติ้ลกับเจนอยู่อันดับที่เก้านะครับโดยมีอันดับที่ดีกว่าไตเติ้ลกับเจนก่อนนั้นก็จะเป็นฝรั่งเศสแล้วก็ตามด้วยอินโดนีเซีย ซึ่งรายการนี้ฝรั่งเศสแข่งแล้วก็เป็นรายการสุดท้ายที่เขาแข่งในปีนี้นะครับรายการหน้าเขาไม่ได้ลงอ่าส่วนคู่อินโดนีเซียรายการนี้ไม่ได้ลงนะครับแต่ว่าไตเติ้ลกับเจนลงทั้งสองรายการนี้นะดังนั้นก็ยังมีลุ้นอยู่ที่จะได้ไป World Tour Final ครับก็ต้องดูสายการแข่งขันนะเพื่ออรรถรสในการรับชมนะครับแต่ว่าจะเล่าให้ฟังทีละประเภทละกันว่านักกีฬาไทยที่มาแข่งรายการอ่า Japan Masters นะครับมีใครบ้างเริ่มที่ประเภทชายเดี่ยวนะครับมีนักกีฬาไทยแข่งสามคนนะครับคนแรกเป็นน้องวิวกุลวุฒิวิทิตศานต์นะครับน้องวิวปัจจุบันนะครับเป็นมือวางอันดับที่สามของโลกนะครับอธิบายให้ฟังอย่างนี้ครับว่าอันดับโลกกับอันดับ World Tour ต่างกันยังไงอันดับโลกคือจะเอาคะแนนที่อยู่ภายในหนึ่งปีนะครับที่ยังไม่หมดอายุนะครับเอามาสิบรายการที่ดีที่สุดรวมทุกประเภทที่ได้การรับรองโดย บี ดับเบิลยู เอฟ ครับไม่ว่าจะเป็นชิงแชมป์โลกชิงแชมป์ทวีปอะไรนะครับเอามาหมดหรือว่าประเภททีมก็เอามานะครับแต่ว่าเอาแค่สิบรายการที่ดีที่สุดนะครับตอนนี้น้องวิวอยู่อันดับที่สามส่วนคะแนน World Tour Ranking นะครับคือจะเอาคะแนนเฉพาะรายการ World Tour นะครับเริ่มตั้งแต่รายการหนึ่งที่อ่า บี ดับเบิลยู เอฟ นะครับก็จะเป็นรายการอินเดียซูเปอร์สามร้อยนะครับยาวจนถึงรายการออสเตรเลียโอเพ่นนะครับจะเอาแค่รายการ World Tour นะครับ หนึ่งพัน เจ็ดร้อยห้าสิบ ห้าร้อย แล้วก็สามร้อยแค่นี้นะครับแต่ว่าจะนับสิบสี่รายการที่ดีที่สุดนะครับตอนนี้น้องวิวคะแนนมาเป็นที่หนึ่งแล้วก็จบที่หนึ่งอย่างแน่นอนครับ โดยในรายการนี้นะครับน้องวิวเป็นมือวางอันดับที่หนึ่งของรายการนะครับจะเจอกับเชสตี้นะครับจากประเทศอินเดียนะครับวิวเป็นมือสามเขาเป็นมือวางอันดับที่สามสิบเอ็ดครับเจอกันมาหนึ่งครั้งน้องวิวชนะนะครับถ้าดูจากชั้นเชิงน้องวิวก็น่าจะมีโอกาสผ่านได้ไม่ยากครับและน้องวิวลงรายการนี้นะครับเป็นรายการ World Tour สุดท้ายนะครับก่อนจะเข้าสู่ ซีเกมแล้วก็ World Tour Final ครับชายเดี่ยวคนที่สองของไทยนะครับน้องกันแข่งรายการนี้ด้วยนะครับน้องกันมือวางอันดับที่ห้าสิบสามของโลกนะครับจะเจอมือวางอันดับที่สิบสามของโลกจากญี่ปุ่นนะครับ เคนตะนิชิโมโตะนะครับคนนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับได้ไปเล่นโอลิมปิกเกมปีที่แล้วด้วยนะครับคู่นี้ไม่น่าเชื่อนะว่าไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับแต่ก็ไม่น่าจะเป็นงานง่ายของน้องกันนะครับแต่ก็ส่งแรงใจแรงเชียร์นะครับส่วนอีกคนนึงนะครับที่ได้ไปแข่งรายการนี้ก็คือน้อง อีคิวนะครับฝาแฝดกับน้องโอโม่นะครับพานิชพลธีรรัศกุลนะครับน้องอีคิวปีนี้ฟอร์มดีนะครับได้แชมป์ระดับทัวร์หนึ่งร้อยมาด้วยนะครับ ในรายการนี้นะครับ น้อง อี คิว ยังไม่รู้ว่าจะเจอใครเนื่องจาก World Tour ระดับซูเปอร์ห้าร้อยจะมีรอบคัดเลือกดังนั้นก็ต้องมาลุ้นว่า qualify สี่จะเป็นใครที่มาเจอน้อง อี คิว ครับไปที่ประเภทหญิงเดี่ยวนะครับมีนักกีฬาไทยแข่งในรายการนี้สามคนนะครับคนแรกเป็นน้องพิงค์พิชามนนะครับเจ้าของเยาวชนโลกปีก่อนหน้านั้นครับน้องพิงค์มือวางอันดับที่สามสิบเจ็ดของโลกนะครับจะเจอกับโอกุฮาระมือวางอันดับที่สามสิบสามของโลกนะแต่ถ้าใครได้ตามดูนะครับโอกุฮาระก็คือนะได้เคยได้ทั้งแชมป์โลกนะครับได้เหรียญโอลิมปิกก็เคยได้แล้วครับก็ถือว่าเป็นตำนานแบดมินตันของ อ่าญี่ปุ่นอีกคนนึงนะครับแต่ช่วงนี้เขาอาจจะขาลงแล้วก็พยายามกลับขึ้นมาอยู่นะครับก็น่าจะเป็นงานยากงานยากสำหรับน้องพิงค์นะครับแต่ว่าถือว่าเป็นการซื้อประสบการณ์แล้วกันได้เจอกับคนนี้ก็ถือว่านะได้ทดสอบฝีมือครับแต่ว่าน่าจะไม่ง่ายนะครับสาวไทยคนที่สองก็คือน้องเมย์รัชนกอินทนนท์นะครับปัจจุบันน้องเมย์เป็นมือวางอันดับที่เก้าของโลกนะครับจะเจอกับ ลูกิ กุนจินะครับจากประเทศญี่ปุ่นซึ่งเขาเป็นมือวางอันดับที่ยี่สิบหกของโลกนะครับแต่คนนี้ ก็ เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับก็เป็นคนที่ประมาทไม่ได้นะครับน้องเมย์เคยเจอเขามาครั้งหนึ่งนะครับน้องเมย์ อ่า แพ้ไปแต่ว่าเป็นการแพ้แบบ retire นะครับแต่ก็ต้องมาลุ้นว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าเจอกันตั้งแต่สองพันยี่สิบสามนะครับแต่คนนี้ฝีมือก็ไม่ธรรมดานะครับอ่าดิโกะคนนี้ก็น่าจะเป็นงาน ไม่ไม่ง่ายสำหรับน้องเมย์แล้วกันแต่ถามว่ามีโอกาสผ่านได้ก็น่าจะผ่านได้นะครับ สาวไทยคนที่สามนะครับน้องครีมบุษยนันท์นะครับน้องครีมปัจจุบันเป็นมือวางอันดับที่สิบหกของโลกนะครับจะเจอนัก badminton จากประเทศอินโดนีเซียนะครับมือวางอันดับที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองไม่เจอกันมาก่อนแต่ว่าก็น่าจะน้องครีมก็น่าจะมีภาษีมากกว่านะครับที่จะผ่านได้ไปต่อที่ประเภทชายคู่นะครับไม่มีนักกีฬาไทยที่เข้าไปเล่น main draw หรือว่าเข้าไปสามสิบสองคู่สุดท้ายนะครับแต่ว่ามีคู่หนึ่งที่เข้ามาเล่นในรอบคัดเลือกก็คือคู่บาสเดชาพลกับน้องลูคัสอ่าวอลเลอร์นะครับลูคัสเป็นดาวรุ่ง ไทยมาจากเยาวชนนะครับ คนนี้ได้โอกาสจับคู่กับพี่บาสนะครับ มาเล่นรายการนี้แต่ว่าเป็นรอบคัดเลือกนะครับ ก็ลุ้นว่าบาสจะพาน้องลูคัสผ่านเข้ารอบได้หรือเปล่านะครับ แต่ก็น่าจะมีโอกาสไม่ยากนะครับ เพราะเจอคู่แข่งจากไทเปนะครับ มือวางอันดับที่ ห้าสิบสี่ ของโลกนะครับ ก็เราลุ้นว่าจะเป็นยังไง ในประเภทหญิงคู่นะครับ มีนักกีฬาไทยแข่งสองคู่ คู่แรกเป็นคู่น้องอนิชากับน้องสุกิตานะครับอ่า เป็นมือวางอันดับที่ สี่สิบหก ของโลกนะครับ เจองานหนักนะครับ จะเจอมือวางอันดับที่ สิบหก ของโลกจากประเทศไทเปนะครับ คู่นี้เคยเจอกันมาก่อนเขาก็ชนะเราได้นะครับ ก็เราลุ้นว่าน้องสองคนนี้จะผ่านได้หรือเปล่า หญิงคู่อีกคู่หนึ่งนะครับ จะเป็นน้องมูนากับน้องอาซาบิน่านะครับ ที่จับคู่ก็เล่น World Tour ยุโรปแล้วก็มาเอเชียนะครับ ในรายการนี้เป็นได้เล่นรอบคัดเลือกนะครับ จะเจอนัก badminton จากไทเปนะครับ เป็นมือวางอันดับที่ เก้าสิบ นะครับ ก็เราลุ้นว่าจะผ่านได้หรือเปล่า ในประเภทคู่ผสมนะครับ มีนักกีฬาไทยแข่งถึง สี่ คู่นะครับ คู่แรกครับบาสกับเฟรมนะครับมือวางอันดับที่สามของโลก แต่ว่ารายการนี้เป็นมือวางอันดับที่หนึ่งยังไม่รู้นะครับว่าจะเจอใครเพราะว่าเจอ qualify สองนะครับ คู่ที่สองครับโนเอลกับน้องมูนานะครับมือวางอันดับที่หนึ่งร้อยห้าสิบของโลกนะครับ เจองานหนักเจอคู่จากไทเปนะครับมือวางอันดับที่ สิบหก ของโลกก็ส่งแรงใจแรงเชียร์ให้มูนากับโนเอลผ่านให้ได้ครับ อีกคู่หนึ่งของไทยคือเอ็มกับมุกนะครับ คู่นี้จะเจอคู่เก่งจากญี่ปุ่นนะครับมือวางอันดับที่ หก ที่ แปด ของโลกนะครับแล้วก็น่าจะเป็นงานยากนะครับ แต่ก็ส่งแรงใจแรงเชียร์ครับ ส่วนไตเติ้ลกับเจนนะครับ คู่นี้ที่กำลังลุ้นไป World Tour Final อยู่นะครับ เป็นมือวางอันดับที่ สิบสาม ของโลกนะ จะเจอคู่มือวางอันดับที่ หนึ่งร้อยสิบหก ของโลกจากประเทศไทเปนะครับ น่าจะเป็นการจับคู่ใหม่ก็ยังไม่เคยเจอกันมาก่อน ก็เราลุ้นว่าไตเติ้ลกับเจนผลงานจะเป็นยังไง คู่ผสมอีกคู่หนึ่งของไทยนะครับ แต่ว่าอยู่ในรอบ qualify ก็คือคู่โอโมกับปอป้อนะครับ จะเจอคู่จากประเทศ ญี่ปุ่นนะครับ เราลุ้นว่าจะผ่านได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าต่างคนต่างใหม่เหมือนกัน มาวิเคราะห์นะครับว่าสายการแข่งขันของเมย์กับเส้นทาง World Tour Final เป็นยังไงนะครับ น้องเมย์รอบแรกนะครับ ก็เจอหนักนะครับ เจอริโกะจากประเทศญี่ปุ่นนะครับมือวางอันดับที่ ยี่สิบหก ของโลกนะครับ แต่ถ้าผ่านไปเล่นรอบสองได้โอกาสก็ที่จะเจอก็คือเจอจางไปเหวินจากอเมริกา ซึ่งเป็นมือวางอันดับที่ ยี่สิบห้า ของโลกนะครับ ก็เรียกว่ายากทั้งสองรอบนะครับ ยากทั้งสองรอบจริงๆ แล้วก็ถ้าผ่านเข้ารอบ แปด นะครับ โอกาสที่จะเจอก็น่าจะเจอกับมิเชลลีนี่แหละครับ ที่อยู่สายนี้นะครับ ดังนั้นสายน้องเมย์เรียกว่ายากสุดๆจริงๆครับ ส่วนมิเชลลีนะครับง่ายหน่อย รอบแรกเจอมือวางอันดับที่ แปดสิบเอ็ด ของโลกนะครับ เขาสายง่ายกว่าเรา แต่ถ้า ยังไงซะเราก็นำเขาอยู่ แปดพัน คะแนนก็ยังอุ่นใจอยู่นะครับ ส่วนไตเติ้ลกับเจนนะครับ รอบแรกเจองานไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ ก็เจอมือวางอันดับ หนึ่งร้อยหกสิบ ของโลกนะครับ แต่ว่าคือชื่อว่าไทเปก็ประมาทไม่ได้ แต่ถ้าดูจากสายการแข่งขันของไตเติ้ลกับเจนนะครับ รอบที่สองก็อาจจะยากหน่อย จะเจอคู่ของญี่ปุ่นนะครับ เป็นคู่ใหม่ แต่คู่ใหม่โดยที่มีผู้หญิงที่เป็นเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกเกมนะครับ แต่ว่าเป็นประเภทหญิงคู่นะครับ ตอนนี้เขามาเล่นคู่ผสมนะครับ ก็น่ากลัวอยู่ ส่วนคู่ฝรั่งเศสนะครับ คู่ที่ไตเติ้ลกับเจนพยายามไล่คะแนนอยู่ตัวนี้ คู่นี้นะครับ รอบแรกเจอมือวางและอันดับนะครับ แต่ประมาทไม่ได้นะ เพราะว่ามือวางระดับคนนี้ ผู้หญิงคนนี้ก็คือจองนาอื่น เจ้าของเหรียญเงินโอลิมปิกเกมคู่ผสมนะครับ เขาจับคู่กันใหม่นะ มาเจอคู่กับใครก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่านะ ก็ประมาทไม่ได้เหมือนกัน ดังนั้นก็น่าจะสนุกว่า เรากับคู่ฝรั่งเศสใครจะทำผลงานได้ดีกว่ากันนะครับ Japan Masters สองพันยี่สิบห้า นะครับก็จะเริ่มแข่งวันอังคารที่ สิบเอ็ด ถึงวันอาทิตย์ที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับรายการนี้ถือว่านักกีฬาไทยไปแข่งเยอะนะครับครบทั้ง ห้า ประเภทแล้วก็ หลายๆคู่มากนะครับก็ติดตามเชียร์นักกีฬาไทยนะครับให้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับการถ่ายทอดสดทาง True Sport เจ็ดจะเริ่มวันพฤหัสที่ สิบสาม นะครับแต่ถ้าใครอยากฟังผลการแข่งขันนักกีฬาไทยก็กด follow กดติดตามไว้เลยนะครับเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังนะครับขอบคุณครับ